สวัสดีครับพี่น้องป้องป่ายมือนี้นะครับ ผมเป็นมือสันบ้านดีนะครับ พี่น้องรับรถนะครับ ผมเป็นขั้นใหม่ล่าสุดนะครับ พี่น้องรถเอาไว้ออกคอนเสิร์ตนะครับ พี่น้องเอาไว้ออกคอนเสิร์ตเอาไว้ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอาไว้ออกคอนเสิร์ตเอาไว้ออก on tour เอาไว้เดินทาง เป็นรถส่วนตัวของบอสบิ๊กหรือของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ ผมเวลาไปทัวร์คอนเสิร์ตต่างๆ หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเราเลือกให้มันสะดวกสบายจากร้านอะไรนะนี่
A Class Auto แมน
เอคาร์ออโต้ขอบคุณเอคาร์นะพี่พี่แกชื่ออะไรแพทริก
พี่แพทนะครับผมขอบคุณคุณแพทนะครับ
พี่แพทริก อันนี้เราจะเลือกเป็นรถสีดำนะครับ เป็นรถเป็นรุ่นพิเศษนะครับ เป็นเป็นเป็นสีพิเศษ
อืม
เป็นสีพิเศษที่เฮ้าเพราะเดี๋ยวปกติรุ่นนี้มันจะมีแค่สีขาวแล้วก็สีอย่างก่อน
สีเทา
สีเทามีแค่สองสีนี่
แมน
แต่อันนี้เราเป็นสีสั่งทำพิเศษนะครับ เป็นสี
ใช
สั่งทำพิ่เศษ นะครับพี่น้องก็ที่ว่า ไปไปเบิ่งไฟแดงบ่ไปเบิ่งไฟแดงมั้ย
นี่ไงป้ายทะเบียนเนี่ยเนี่ย
ก่อนไปเบิ่งข้างในข้างในมันมีไฟปกติเนี่ยบอกเข้าดาวรถ
มี
อันนี้เป็นป้ายใหม่นะครับลอลิงเก้าหกศูนย์เก้านะครับ
อ่า ป้ายแดงเลยนะจ๊ะ
ไฟแดงเลยอ่าแล้วก็ถ้าเป็น ด้านในนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะ ดีไซน์เอื้ออำนวยความสะดวกให้ตัวเองมาก ๆ เพราะว่า ตัวเองเดินทางเป็นหลักนอนต้องสบายเบาะอะไรก็พิเศษนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูแต่ดูจากอันนี้ดีกว่าดูจากคนขับก่อนอันนี้เอออันนี้เป็นโซนคนขับ
อืม ดูจากตรงนี้ ดูจากเบาะนั่งนะครับ
คนขับแล้วก็ เราให้พิเศษพี่น้องให้พิเศษ อันนี้คนขับแล้วเราก็ข้างคนขับ
นะครับ
อันนี้ข้างคนขับ
พัดเบาะแบบนุ่มเลย
เบาะนุ่มเนื้อนี่คือเป็นหนังเป็นแบบ
สบายมาก
หนังพรีเมียม
หนัง
อืมเพราะเพื่อนใส่ของพรีเมียมทุกอย่างเพื่อนบาร์ดิ
หนังแท้ครับ
เพื่อนใส่ของพรีเมียมทุกอย่าง
ใช่ครับอืม
นะครับ อันนี้บอกเลยว่า
อุ้ย ข้างนอกสีดำข้างในสีขาวแบบสวย
แล้วมาดูข้างในนะครับ พี่น้องมองกสิออกแบบค่อนข้างกว้าง แล้วก็เบาะจะไม่ค่อยเหมือนที่ไหน จะเป็นเบาะเฉพาะที่นี่นะครับ เพราะว่า เป็นแบบแบบว่านั่งคนเดียว
รถส่วนตัวแหมอืม
อ่ารถส่วนตัว นั่งผู้เดียวครับ พี่น้อง
ครับ
อันนี้นั่งผู้เดียวกสิกว้าง อันนี้ข้างหลังก็จะเป็นผู้ติดตามนะครับสองคนนะครับสำหรับผู้ติด่ตามรถคันนี้ก็ออกแบบตรงนี้จะเป็นกว้างปกติจะเป็นเบาะเนาะอันนี้เพื่อว่า
ใช
เพื่อว่าได้ใส่อีหยังได้ใส่นั่งแต่งหน้าหรือว่าได้ใส่อีหยังอันนี้ข้างหลังก็แต่งหน้าได้ได้นี่
ทำได
ด้านหน้าเขาว่ากันได้นะครับพี่น้องไปดูข้างบนข้างในกันมา
้แมน
อันนี้จะเป็นที่นั่งนะครับ พิเศษพิเศษแบบพิเศษเลยพี่น้องเพราะว่ามันจะขนาดใหญ่ใช่ไหมอันนี้
ขขยายออกสองนิ้วอ่ะ
สองนิ้วปกติเบาะมันจะไม่ใหญ่ขนาดนี้
เอ๊ะข้างละสองเป็นสี่สิ
สี่นิ้วเบาะขนาดสี่นิ้วนะครับ
ใช่
แล้วก็จะมีที่รองน่องนะครับ แบบนี้พิเศษเลยบ้างครับนี่เลย แล้วก็มีระบบไฟฟ้าเปิดไฟตรงนี้มันเปิดได้บ่เนี่ยเข้าไป
อืม เปิดเปิดเลย
เข้าไปได้นี่มันเปลี่ยน
อ๋อต้องเสียบเสียบสวิตช์ก่อน
โอ้ยหนอกบ่เพียบความยังไง อืมไปเสียสวิตไป เว้ยบ่ได้โซ่ไฟโซ่หยังหูอยู่ โซ่เฟื่อมเสียสวิตกับพี่น้อง
สตาร์ทรถให้เห็นเลยนะจ๊ะเปิดแอร์ด้วยจะได้
เออสตาร์โลเลย อันนี้เป็นสวิตช์ไฟดินี่สวิตช์ไฟ สวิตช์ไฟนะครับอันนี้สวิตช์ไฟพี่น้อง
เออก็เปิดได้ละเห็นไหมล่ะ
อันนี้ก็เป็นแนวร่องขาตี
ใช่ดิมปั๊บเอง
พูดอะ
เกือบก็วางนี่ก็ได้มันมัน
เวลานอนก็เวลานอนก็สบายเลย
มันกว้างอยู่เกือบว่างได้สมอง
อันนี้ก็เป็นผ้าม่านแบบนี้ผ้าม่านแบบจื้อพี่น้องเห็นปะ
อืมเป็นช่องของคนเดียวอ่ะ
ส่วนตัวอันนี้เราล่องขาขาแบบนี้แล้วก็นอนได้เลย เอ็นลงเอ็นก็ได้นะนี่
แม่มันโยกได้ เออสบาย
นี่เวลาเรานอน อันนี้เวลาเรานอนครับพี่น้อง ก็จะนอนสบาย
เป็นเบาะพิเศษนะนี่
นอนอย่างนี้เลยครับก็จะนอนแบบนี้เลย
ผ้าห่มผืนหนึ่งหมอน
ผมนอนสบาย
เออ
อุ่นกายอุ่นใจข้างหลังก็จะเป็นแบบนอนได้
ข้างหลังก็เอนได้สุดเหมือนกันนะทำ
แต่ข้างหลังจะเป็นเมนนวลใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องรถคันเก่ามันยังอยู่ในโรงพักอยู่มันก็เลยรถคันเก่าอยู่ในโรงพักอยู่ก็เลยบ้านได้ออกมาพี่น้องมันยัง
อืม
ติดธุระธุรังบกงประกันบ้านแล้วก็เลยซื้อไม้ซ้ำซะ
เอาไปซื้อไม้มาใส่โหลด
เออ
อืม
เพราะว่ามันได้ใส่สูมือแล้วเราเลือกรถที่มันตกแต่งให้มันเหมาะสมสำหรับเราไปหาเงินหาคำเนาะเขานั่งสูมือพี่น้องข้างหลังกับนั่งกว้างได้พี่น้องคือว่าเบื้องที่หลัง
ข้างหลังก็สบายนะจริง
ข้างหลังก็จะกว้างนะครับข้างหลังจะกว้างมากเพราะว่าอันนี้ถ้าถ้าเราไม่มีของนี่ยิ่งยิ่งจะกว้างเลยเออ
ๆอืม
มีของอันนี้มันก็จะขยับได้เนาะ
ก็ขยับมาอีกนิดนึงให้เอ็นเบาะนี่แล้วบอสบอสเอ็นให้ดูเลย
เออ
นอนสบายขึ้นกันได้นี่
อันนี้เหมือนน้องเบนซ์น้องเบนซ์มาเดี่ยวนอนอะไรอย่างเงี้ยก็จะประมาณนี้ใช่ไหมก็จะนอนแบบนี้เลย
เอาสบายสบายเลยจ้ะ
สบายอยู่นะ
แมน
เออเขาเขามีไฟส่วนตัวตรงนี้เหรอใช่ไหม
แมน อันนี้บอสเปิดบทข้างหน้าแล้ว แต่ถ้า
อ๋อมันจะอันนี้ปิดเอง
ปิดปิดแล้วมันจะมีส่วนตัวของตัวเองด้วย
อ๋อเปิดได้
แมน
เวลาอยากอันนั้นอันนี้ใช่ไหม
แมนคุยโทรศัพท์ข้างหลังผู้เดียวสิก็
อันนี้แบบเวลาเวลาไม่มีใครติดตามก็อุยสบายนะ
ก็เอนด้วยทั้งหมดอะแล้วก็นอนคนเดียวเลย
เออเหมือนเครื่องบินอยู่นะอันนี้ก็
เออ
เหมือนเครื่องบินหันมาดูสิเหมือนเครื่องบินอยู่พี่น้องอารมณ์เหมือนเครื่องบินนะครับขอบคุณด้วยนะครับอันนี้เป็นอะไรนี่เป็น
นี่ไง เป็นที่วางแก้ว
ที่วางแก้วโอ
นี่ ตรงนี้
้อันนี้ก็สีดึงขึ้นได้มั้ง
แมน
เป็นอันนี้กินกาแฟกาแฟบ่
แล้ว ใช่
นี่บ่ดึงมั้งสิบ่เอามั้งเลยนี่ตีโอ้บ่ธรรมดาเด้อ
ผ้าม่านเป็นแบบพิเศษนะครับ
อันนี้ก็เปิดเองได้แบบนี้เหรอ่
ใช
ปาด
ไม่ใช่ผ้าไม่ใช่ม่านรูดดิอันนี้ผ้าม่านแบบม้วนขึ้น
ม่านรูดอันนั้นก็มีของส่วนตัวใช่ไหม
ใช่ มีทุกอัน
แล้วก็นี่เป็นที่เอาไว้ออกฟิตเนสบอก
<laughs> ที่เหนื่อยเวลาเหนื่อย
เวลาเหนื่อย
เออ
ไม่ภาคไม่ผ่อนโอ๊ยได้สบายดีโอ๊ยนั่งสบายไหนลองให้มันไหนๆคนนั่งมันลองนั่งสิแต่เขาจะโอ้เขาเก็บของอยู่
เก็บของอยู่นิดงานอยู่
ของอยู่
แต่ว่า
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสำหรับ
เออ
เอฟ ซี ที่ถามไถ่เข้ามานะครับพี่น้องค่ะรถทำมาหากินนะครับบ่เป็นหนี้เป็นสินก็โอเคแล้วบ่มีหนี้มีสินก็อยู่ไป
อืม
หาเงินหาค้ำไปบ่มีหนี้มีสินทำมาหากินไปพี่น้อง อันใดมันบ่ดีกับบ่สนใจอันใดมันบ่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 ม่วนกับบ่ไปฟังดอกพี่น้องเขาเอาแต่ความม่วนความซื่นนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ส่งเข้ามาด้วยอันไหนที่ เอฟ ซี เห็นก็พิจารณาเอาว่าเออ เนาะ เอฟ ซี มีหูมีตาเพิ่นเก่งก็เฮาดอกเพิ่นก็สิเบิ่งเฮาดอกพี่น้องว่าอะไรยังไงพี่น้องเนาะเราขอบคุณทุกกำลังใจด้วยสิบ่ว่าอย่างไรเกี่ยวกับด่ามงด่ามาเพราะว่าผ่านไปแล้วก็ผ่านไปแล้วก็ใครพูดไม่ดีคนนั้นก็ได้รับเองนะครับเราคิดดีทำดีเราก็ได้แต่สิ่งดีๆเข้ามาหาเรานะครับ อันไหนมาดูซิคนมาลองนั่งซิจำลองเหตุการณ์ซีเอ็น
จำลอง
ป้าแต่งตัวให้สมเกียรติมาก
ป้า หมกมาก
ราชนิกูลมากไหนคะไหนที่นั่งกันมาเดี่ยวคะ
ขึ้นคะ
ข้างหลังจ้ะ
เลือกเลยค่ะซ้ายหรือขวา
เอาปลอดภัยฝั่งนี้ดีกว่า
ฝั่งบอสใช่ไหม
เอ๊ะ
บอสรู้แล้วบอสเลือกตรงไหนดิ เอ
เห็นปะล่ะ
อ
บอกมันนุ่มดีนะสบายมาก
เอ็นดูซิเออมันก็ได้อยู่นะกว้างขึ้นแต่ว่าเราผ้าอยู่บนหัว
โอ้ย
เห็นไหม
สีเหลืองขยะ
โอ้ยกระเมียนตัว
จะขยับอยู่
สีเหลืองเปลี่ยนล้าวผ่าไหม
ของจริงกับยุงสีค่ะ เพราะว่าเขาเล่าผ่าอยู่นี่
ไม่จะให้
บอบอบอเล่าผ่า
จะขยับเอาแล้ว
สีเปลี่ยนไม่อยู่
ให้คนอยู่งั้นแหละจะได้สบาย
มันบ่ถือหลักมันมันอยู่หม่องหัวพ้นโพด
ลอง
อันนี้ออก
ลองลองนอนจริงสิเหยียดขาให้ดูหน่อย
นอนจริง
ทำยังไงอ่ะ
เหยียดอ่าเหยียดขาได้เอ็นหลังอ่ะ
บอแมนอันมันมีหมองงัดยุ่งขวา บอแง่แง่แง่กระดับละเออละ
เออทำอย่างเออ
โอ้
แต่สินอนทับกู
กสินอนปวดพวก
ไอ้กลับมาตื่นหรือเปล่า
คือการสินอนเลยแม่ไม่ได้นอนแบบมือนี้
มันจะมีแยกเออมันก็จะ
เออ
อันนี้มีอันนี้แม่อ๋อไม่มี
ไม่มีค่ะ
ก็ขึ้นมาแหม
มันหนักมันหนัก
นั่นแหละพี่น้องโอ
เออได
ใช
เคไป้
้
อันนี้ก็เป็นตู้เซฟพี่น้อง
กวงขวง
ตู้เซฟเวลามานาเดียวนาตีแล้วกันยางกับไม่ได้นี่
รหัสยังนะ
แมน
บ้านไหนสิเห็นอย่างเลยบ้านมีรหัสอย่างเลย อันนี้ที่พี่บ่นี่
ใช่อันอันนี้เป็น
ให้บ่ได้เบิ่งขึ้นหน่อยเถอะ
อันนี้เป็นจอเล็กนี่ก็จอจอใหญ่ข้างบนนะ
อ๋อ
นี่เอาโทรศัพท์บอกจะบอก
อันตู้เซฟนี่เก็บได้หลายมันมันเลิกตลอดปุ่นนะพี่น้อง
โทรศัพท์บอกนี่จะบอกวิธีเปิดจอนะ ตรงนี้นะครับ
อ่าเอาเขาเปิดใจด้วยปิดปิดทีวีก่อนไหมปิดทีวีก่อนไหม
โอ้ฝากหัว ป้า
ไม่ใช่เลย ใจจอโตแท้ใช้ดูซู
นี่
เอาไว้เบื้องหนังบ่อโดยเฉพาะ
เห็นไหมล่ะ ใช่ แล้วแบบข้างในมันจะมืดเลยในเวลาขับรถจริงๆอ่ะแล้วก็ดูหนังสบายเลย
หรอ ผ้าม่านก็เป็น privacy ไงมันก็อันนี้อยู่
ใช่ฮะ
ประมาณกลางหรอ
ผ้าม่านมันข้างอ๋ออันที่กี่นิ้วนี่
สามสิบสองนิ้ว
เลยจะ
ถ้าใหญ่กว่านี้มันจะติดเบาะ
Google ที วี นะ
จำภาพนี้ไว้นะคะเพราะว่าอีกไม่กี่วันนะคะก็จะเป็น
สมาปีป่ะ อันนี้ก็จะมีที่ทานข้าวใช่ไหมฮะ
สัมปปี
อันนี้วิธีทานข้าวของบอสนะครับผม
ว้าวทานได้คนเดียวเหรอคนอื่นไม่ทานเหรอ
ไม่เห็นมีเลยที่ต้องก็ต้องมีปากมีท้องเหมือนกันนะ
อันนี้ทานข้าวเหรอมันจะไหลไหมนี่
ไม่
อันนี้มีหินจากอะไรเห็นกะเห็นกัวซาเหรอ
บ่บ่มีหลุมบ่มีอย่างก็ดู
ฮะมันคือเป็นอะไรบ้างแค่ของกันนี่มันคือยวงซี
ใช่ แล้วมันมันเขาไม่ให้หกไปทางนั้นไงเขาให้หกไปทางนี้
ซื้อแผ่นรองซิลิโคนสิแบบแปะไว้
อืมใช่
อ๋อทีวีมันสัมผัสได้ไหมนี่ ได้หรือไม่ได้
ไอ้ต้องใช้รีโมทจ้ะใช้รีโมท
บ่ได้
เอาเหรอ
ใช่
เอามี Netflix นะนี่
มีไม่เติมก็ดูไม่ได้ค่ะ
Netflix ไม่คันเก่าเด้
เออ
เบิ้งได้ เบิ้งยากแห้ง
มีบัสมัครกับบ่
คันนี้
คิดจังไหน
ได้จ้ะ
ง่ายอยู่คันนี้
โอเคนะครับเดี๋ยวเราเจอกันกับเวอร์ชั่นใหม่คันใหม่เดินทางปลอดภัยตลอดปลอดภัย องค์ปู่องค์พ่อปกปักรักษานะจ๊ะ
สีอ่อนแล้วมันสีอ่อนอะไร
หรูหราหมาเห่าบ่พี่น้องหรูหราหมาเห่าเนาะเหมาะสมสมฐานะกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เห็นบ่เห็นบ่ผู้ใดเว้าให้เพิ่นนั่นน่ะอย่าดิ้นเด้อเพิ่นมีแต่เจริญไปหน้ามีแต่เจริญมีแต่รุ่งเรืองรุ่งเรือง เพิ่นบ่ยากกับผู้ใดเดะเหมาะสมหรูหราหมาเห่าสมฐานะของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะเอ้าดีใจนำจ้ะเดินทางไปไสมาไสขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเด้อพ่อไก่เด้อให้มันเฮงเฮงปังปังรถขนเงินขนทองเนาะรถขนเงินขนทองไปไสมาไสก็ให้มีแต่คนฮักคนแพงรถคันนี้พาไปไสมาไสก็ขอมีแต่แนวดีดีสิ่งดีดีให้ปราศจากกวางและก็เด็กแว้น <laughs> แม่นบ่พี่น้อง เอ้าอย่าลืมจ้ามื้อนี้ อี พี สี่สิบสามผู้ใดบ่ทันได้ซื้อบัตรจองตั๋วฟ้าวซื้อจ้าฟ้าวซื้อสาวบึงกาฬกะพร้อมแล้วที่จะเดินทางไปเบิ่งกลุ่มปิด อี พี สี่สิบสามผู้ใดไปกะเจอกัน อยู่กลุ่มปิดหน้าเวทีเด้อจ้ารอบนี้บ่แม่นอยู่มขรอบนี้อยู่มภาคจ้ะสาวบึงกาฬพร้อมแล้วที่จะไป เดินทางจ้า